สวัสดีค่ะ Happy Chicken เขาใหญ่ดงพญาไก่ไทยนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนนะคะ มาชมไก่นะคะ สายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ เอ็น ที สิบสี่ เป็นพันธุ์ที่ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ อายุสองปีเด็กๆยังคงไข่ดกเหมือนเดิมนะคะ และที่สำคัญคือ แข็งแรงมากค่ะ ตัวนี้ทนต่อสภาพอากาศของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นร้อนหนาวฝนตกแบบชุกๆนะคะ อันนี้ก็คือรับประกันได้เลย แล้วก็มีข่าวดีจะมาแจ้งนะคะสำหรับใครที่อยากได้พันธุ์นี้นะคะ ไปทดลองเลี้ยงนะคะ เรามีลูกไก่จัดจำหน่ายค่ะ ตัวละ ยี่สิบ บาทนะคะ เราเปิด pre-order นะคะ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็จะจัดส่งไม่เกินวันที่ สิบแปด นะคะ เราขอสงวนสิทธิ์สำหรับท่านใดที่โอนจองก่อนนะคะ และ ลูกพันธุ์มีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ ให้ดู อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ ไก่เขาใหญ่ เอ็น ที สิบสี่ นะคะ แล้วก็ จะเด็กทุกตัวนะคะ จะสีขาวและมีสีอื่นผสมอยู่ด้วยนะคะ กินง่ายโตไวค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เคลมจากลูกค้าหลากหลายเสียงมากว่าน้องนะคะ หลังจากทำวัคซีนแล้วนะคะ แข็งแรงเหมือนเดิม คือแอดมินเนี่ยเสียงสู้น้องไก่ไม่ได้เลยนะคะ เสียงไก่ ดังมาก อ่า เราจะพาไปดูกันนะคะ นี่เป็นพ่อพันธุ์ เอ็น ที สิบสี่ ค่ะ อ่า ขันโชว์ไปหนึ่งทีนะจ๊ะ เราเอาโรงสองกับโรงสามมารวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า โรงสองโรงสามเรียบร้อยแล้วนะคะ หางกุ่นหมดนะคะ เพราะว่าตีกันค่ะ ช่วงแรกๆตีกันนะคะ อ่า ไก่ไม่มีซึมเลยนะคะ แข็งแรงทุกตัวค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะคะ